ที่ที่เห็นเห็นเนี่ยของเขาเอามาทั้งนั้นเลยเนี่ย
ทั้งหมดนี่แหละฮะ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะ
นี่
ครับผมเขาเป็นวิทยากรนักสะสมของโบราณครับคุณสยามอาทิตย์จำปาสอนครับเชิญคร
ครับ ครับ
ใช่ครับเรา
ับ สวัสดีคร
อ๋อ
พี่สวัสดี
ับ
นี่อ๋อ
ครับ
เสีย
ครั้งแรกพี่ไปเจอเนี่ยเปิดหีบมีธงมีทองให้ไหมหรือหีบเปล่าๆไว้เลย
ผมไปเจอครั้งแรกข้างในเนี่ยมีข้าวเปลือก
มีล้อมีลวดลงลวดลาย
อืม ผมได้ข่าวมาอย่างนี้คนชวาเนี่ยคนอินโดนีเซียเนี่ยส่วนมากเขาเคารพนับถือเอ่อตัวข้าวเปลือกข้าวสารใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แน่นอนครับ
อ๋อ
ใช่
เขาต้องเทิดทูนไว้เก็บไว้ในที่ดีเก็บไว้ในที่เอ่อไว้เป็นสมบัติสามารถเอาข้าวเปลือกหรือข้าวสารนี่ไปแลกเป็นเอาแทนเงินไปแลกก็เอาของได้
ใช่ใช่
อืม
ไปขอผู้หญิงได้ด้วยเขาว่า
ขอผู้หญิงได้ด้วยหีบนี้คือหีบแต่งงานชาวชวา
อ๋อ
อินโดนีเซีย บาหลีใช้แต่งงาน
เหมือนตู้พระธรรมใหญ่ๆเหมือนกันนะ
เออ
ออก
โอ้
ใช่พ่อ
ออกแบบนะ
ใช่